วิธีการเพิ่มผู้ติดตามโดยไม่ผิดกฎง่ายๆ เพียงคุณดาวน์โหลดแอป สอง แอปนี้มาใช้คือแอป Facebook แอป Meta Business Suite สองตัวนี้ไว้ก่อน จากนั้นมาดูวิธีการ ทำกันเลยครับ สองขั้นตอนง่ายๆ มาดูครับ แตะที่ Facebook เข้าไป เข้าสู่หน้าแรกของเพจ เราสังเกตมุมโลโก้ซ้ายบน ให้เราแตะเข้าไปครับ เข้าสู่หน้าโปรไฟล์ปรับหน้าจอขึ้นไปข้างบน เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะ ทำการเชิญเพื่อนมาติดตาม อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ เข้า Facebook แล้วแล้วแตะไปที่คำว่า แสดงความคิดเห็น แตะเข้าไปครับ ก็เห็นความคิดเห็นนะครับ และมาดูตัวข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ที่กดถูกใจรูปหัวใจร้อยสิบสองคนประมาณนี้นะครับ ตามลูกศรชี้ครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วจะเห็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเชิญไปเกือบหมดแล้วครับ สังเกตครับตามลูกศรชี้คำว่าเชิญ ถ้าใครมีด้านหลังแบบนี้คำว่าเชิญ อันนี้ผมเชิญไปเยอะแล้วนะครับ เหลือคนนี้ยังไม่เชิญก็แตะคำว่าเชิญไปครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าจะทำเกินละ ยี่สิบ คนนะครับ ให้เว้นระยะห่างประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงแล้วค่อยมาเชิญใหม่ครั้งหนึ่งที่คนกดถูกใจเพจกดถูกใจคลิปวิดีโอของเรา ตามลูกศรชี้เห็นไหมครับคำว่าเชิญไม่ต้องรอช้า แตะเข้าไปครับ แตะเชิญ ส่งคำเชิญแล้ว จากนั้นเขาจะตอบกลับนะครับ เขาจะตอบกลับ รับคำเชิญเราหรือไม่ หรือไม่ตอบรับคำเชิญเราก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคล อันนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อันนี้มาวิธีการแรก ต่อมามาดูวิธีการที่สอง แตะย้อนขึ้นมา ย้อนขึ้นมา แตะย้อนขึ้นมาครับ เข้าสู่วิธีการที่สองคือแตะไปที่ Messenger จะลิงก์เข้าสู่แอป Meta Business Suite ที่เราผูกบัญชีไว้ เราแตะขีดขีดสามขีดครับ แตะขีดขีดสามขีด เมื่อแตะแล้วเขาบอกว่าเครื่องมือเพิ่มเติม แตะไปที่การแจ้งเตือน แตะเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่า ห้าคนแสดงความรู้สึกต่อโพสต์ของคุณ ขยายกลุ่มเป้าหมาย โดยการเชิญให้ผู้คนเหล่านี้ติดตามเพจของคุณ ก็แตะคำว่าส่งห้าคำเชิญ แต่ขออนุญาตบอกอีกตำแหน่งหนึ่งครับ แต่ย้อนขึ้นมาครับ แต่เข้าสู่หน้าโปรไฟล์ครับ ตามลูกศรชี้ครับ แต่ก็ไป ให้สังเกตมุมขวาบนจะเป็นรูปกระดิ่งหรือรูประฆังตัวนี้ครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเข้าสู่การแจ้งเตือนเหมือนเดิม ให้เราแตะคำว่าเชิญครับ ส่งห้าคำเชิญบางคนก็ยี่สิบคำเชิญตามปกติแล้วแอป Meta Business Suite เขาจะแนะนำให้เราเชิญเพื่อนหรือว่าส่งคำเชิญเพื่อนครั้งละยี่สิบคนนะครับยี่สิบคน แต่ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มา เชิญใหม่ครั้งหนึ่งในกรณีที่เรามีคนกดถูกใจเยอะเชิญได้ไม่เกิน วันละประมาณ หนึ่งพัน คนครับ ย้ำนะครับ เชิญได้วันละไม่เกิน หนึ่งพัน คน จากนั้นไม่ต้องรอช้าครับ แตะคำว่าส่งคำเชิญ ส่งห้าคำเชิญแตะเข้าไปครับ เมื่อแตะไปเรียบร้อยครับ ส่งคำเชิญไปเรียบร้อย สองวิธีกับการเพิ่มผู้ติดตามง่ายๆ ผ่านแอป เฟสบุ๊ค และแอป Meta Business Suite สวัสดีครับ